Up your back with the rubber band.
สวัสดีค่ะ คุณแม่ tuniez แปดสิบสาม นะคะ เพิ่งออกมาจากการออกกำลังกายฟิตเนสกันเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะมาเจอกันในรูปแบบวิดีโอ วันนี้จะมาสอนการแต่งหน้าในลุคนี้นะคะ เป็น Makeup to the Gym นะคะต้อนรับ Summer นะคะกับ Urban Decay Summer Collection สองพันสิบหก ซึ่ง Collection Summer นี้นะคะของ Urban Decay ก็สามารถ create ลุคที่ทำให้เราดู healthy หรือว่าดูสุขภาพดีสวยเปล่งปลั่งแบบธรรมชาติได้นะคะ ก็เดี๋ยวคุณแม่จะสอนวิธีการแต่งหน้าด้วยสเต็ปง่ายๆ ด้วย สี่ Product สี่ ชิ้นนะคะ ใหม่ของ Urban Decay Summer Collection นี้ค่ะ วิธีการไม่ยากเลยไปชมกันเลยค่ะสำหรับ Urban Decay Summer Collection สองพันสิบหก นี้นะคะ มีผลิตภัณฑ์ใหม่ทั้งหมด สี่ ชิ้นนะคะ ชิ้นแรกเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยเป็น Naked Skin One and Done Hybrid Complexion Perfector เอส พี เอฟ ยี่สิบ นะคะ ชื่อยาวไปนิดหนึ่งจำง่ายๆนะคะ เรียกสั้นๆกันว่า One and Done นะคะ เป็นชื่อที่แบบว่าสามารถตอบโจทย์ได้เป็นพระเอกของคราวนี้เลย เพราะว่า เขาเป็น รองพื้นเนื้อ matte ที่สามารถเสกเนรมิตผิวให้ดูเรียบเนียนเป๊ะได้ภายในขั้นตอนเดียวสำหรับสาวๆที่รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากมีผิวที่แบบ perfect แล้วก็สมบูรณ์แบบโดยที่ไม่ไม่อยากโบะอะไรเยอะๆ ตัวนี้นะคะ ก็เป็นรองพื้นที่สามารถพรางพวกจุดบกพร่องต่างๆบนผิวของเรานะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือสามารถช่วยปรับให้สีผิวดูสม่ำเสมอสำหรับคุณแม่เองนะคะ คิดว่ามัน work ตรงที่ว่ามันเหมาะสำหรับสาวที่ เป็นสไตล์เราอ่ะคือต้องการความเรียบง่าย แต่ต้องการอะไรที่มันเป๊ะแล้วก็ perfect โดยที่ไม่ต้องแบบอัด เอ่อ base รองพื้นอะไรหนาๆแป้งฟาดเข้าไปจนรู้สึกหนักหน้า มันก็เลยกลายเป็นว่ามันเหมาะสำหรับ สาวที่แบบชอบ work out ด้วยก็คือออกกำลังกาย สิ่งนี้ก็เลยมาตอบโจทย์ในการไปออกกำลังกายของเรานั่นเองนะคะ ออกมาทั้งหมดหกเฉดสี ส่วนสีที่คุณแม่เลือกก็คือสี medium light นะ เอาละ พูดมามากแล้ว จะบอกว่าเรามา ลงกันเลย zoom in เข้ามานิดนึงนะคะ ก็บีบในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ประมาณ ทั่วใบหน้าแล้วก็ค่อยๆเกลี่ย ถ้าใครถนัดที่จะใช้พวกฟองน้องฟองน้ำเกลี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะ เกลี่ยง่าย คือไม่เป็นคราบด้วยนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญคือให้ลุคที่เป็นผิวของเรา เอาล่ะ จะเห็นได้ว่า ช่วยแบบเกลี่ยให้สีผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้น แล้วค่ะ ก็มาถึงกันที่ขั้นตอนที่สองแล้วนะคะ เป็นขั้นตอนที่สาวๆขาดไม่ได้เลยสำหรับลุคนี้นะคะ ก็คือ Beach Bronzer นั่นเองนะคะ เป็นการสร้าง create look ให้สาวๆดูผิว healthy glow บ่มแดดนะคะ เป็นผิวแทนแบบที่ไม่ใช่ผิวดำนะ สาวๆหลายคนอาจจะกลัวการใช้ bronzer เพราะว่ากลัวว่าเฮ้ยผิวเราจะดูแบบคล้ำดำไปหรือเปล่า การได้ใช้ bronzer ที่ดีนะคะ ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดู healthy มีสุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะ อย่างอันนี้คุณแม่ใช้เลือกใช้ Beach Bronzer สี Sun Kiss นะคะ สามารถทาได้ทั้งหน้าแล้วก็ผิวตัวเลยนะ ก็ตัวนี้นะ จะให้ลุคแบบเหมือนสาวฝรั่งดูอินเตอร์นิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะใช้ทาทั้งหน้าเป็นให้ดูผิวแบบประกายแทนนะคะ ประกายแบบมีประกาย ตัวนี้นะคะมีสองเฉดสีให้เราเลือกใช้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ลุคนี้ใช้เป็นสี Sun Kiss นะคะ สามารถทาได้ทั้งตัวเลยนะคะ แป้งตัวนี้ จากเขาเป็น bronzer ใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราก็ทาเป็น all over หรือว่าเป็นแป้งไปแล้วเนี่ย เราสามารถใช้เลือกใช้เฉพาะจุดก็ได้ทำเป็น shading นะคะ บนผิวของเรา เราก็จะสามารถนะคะสร้างเอามาสร้าง shading หรือสร้างพวกสันจมูกได้ด้วยนะคะ มันก็จะดูกลืนเป็นธรรมชาติ และเอาละค่ะ มาถึงอีกหนึ่งขั้นตอนสำคัญของเรานะคะ After Glow eight Hour Powder Highlighter นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ไฮไลท์ธรรมดา แต่เป็นไฮไลท์ที่เขา create มาอย่างดีนะคะ ที่จะสร้างความหรูหราบนใบหน้าของเรา เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าเนื้อของเขาละเอียดแล้วก็สร้างความหรูหราได้อย่างไรนะคะ ก็ความ creamy อยู่บนเนื้อของมันนะคะ และที่สำคัญเนี่ยจะเห็นความ glow บนผิวเห็นไหม สวยงามมาก คือไม่ว่าเราจะใช้น้อยหรือใช้มากนะคะ มันจะเพิ่มความ glow ความแบบ healthy glow สว่างดูแบบว่า เนี่ย มันไม่ใช่ไฮไลท์ธรรมดา พูดได้เลยว่ามันไม่ธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ มันสร้างความ glow ความธรรมชาติ แล้วก็เลือดฝาดบนผิวให้เราด้วย แล้วก็มาถึงอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำก็คือ twenty-four seven Glide on Eye นะคะ สี Heartless นะคะ สีนี้นะคะเป็นสีชมพู Frost นะคะ ที่จะสร้างความอ่อนหวานแต่แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง เดี๋ยวจะทาให้ดูนะคะ สามารถเขียนได้ทั้งขอบตาบนขอบตาล่างเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็คือติดทนนานด้วย กันน้ำกันเหงื่อนะคะ สามารถไปออกกำลังกายได้โดยที่มันไม่ไหลออกมานั่นเอง ส่วนใหญ่แล้วตูจะใช้ สีนี้ทาลงบนช่วงบริเวณหัวตานะคะ เป็นการเพิ่มความสดใสความ fresh นะคะ เวลาที่เราออกกำลังกายนะจะรู้สึกว่าดวงตาเราเนี่ยจะต้องไม่เหนื่อยไม่ดูอ่อนล้านะคะ ก็แตะตรงบริเวณช่วงหัวตา ก็เกลี่ยนะคะ สามารถใช้เป็นไฮไลท์นะคะ เฉพาะจุดก็ได้ อย่างที่สมมติว่าใครที่แบบว่าอยากให้ดูวาวตรงบริเวณเนี่ยค่ะสันจมูก เราก็สามารถที่จะแตะนะคะ แล้วก็เอาฟองน้ำเกลี่ย แบบนี้ก็ได้นะคะ ตรงสันจมูก มาอีกหนึ่งตัวที่คุณแม่อยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือตัวนี้เป็น twenty-four seven Waterline Eye Pencil เป็นสีโทนนูดแบบนี้นะคะ เขาสามารถใช้ได้หลายแบบเลย อาจจะใช้ทาด้านในเป็น inner liner สีขาวนะคะ เป็นการเพิ่มให้ตาดูกลมโตมากยิ่งขึ้นนะคะ แบบสาวฝรั่งที่ชอบทำกันนะคะ หรือจะเขียนตรงช่วงขอบตาด้านนอกนะคะ ให้ตาดูอวบอิ่มแบบสาวเกาหลีก็ได้นะคะ หรือเป็นอีกแบบหนึ่งคือสามารถแต้มตรงพวกรอยดำๆ เป็นคอนซีลเลอร์ก็ยังได้นะคะ สีคืออเนกประสงค์จริงๆ ตัวนี้และที่สำคัญคือเขาสามารถกันน้ำได้ เห็นไหมว่านางมีคุณค่าที่ดีงาม แล้วก็เขียนที่ขอบตาล่างนะคะ ตาม waterline หรือว่าเส้นขอบตาเลยค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับลุคนี้ค่ะ เอาละค่ะ จบกันแล้วนะคะสำหรับ how to นะคะ uh, make up to the gym หรือว่าไปแต่งหน้าไปฟิตเนสนะคะ glow inside and out this summer นะคะกับ Urban Decay Summer Collection สองพันสิบหก นะคะ เป็นยังไงกันบ้างสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะคะ จะได้ติดตามชม uh, Makeup How to หรือว่ารีวิวอื่นๆของคุณแม่ตัวนี้แปดสิบสามได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
Drop a stack, pop your back with the rubber band.